โอ้ตัวใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ย โอ้โอ้ นี่ครับ สวัสดีครับพบกับผมเบิร์ดไซครับ กับบ่บอกชาแนลครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศตกปลานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดินลุยน้ำก่อน โอ้คนหลายเนาะ เดี๋ยวเรามาดูปลาครับ ว่าได้ปลาอะไรมั่ง นี่ โอ้ ตัวยังใหญ่ ดู มีปลาน้อยด้วย ขอไปจีแล้ว <laughs> นี่ครับบรรยากาศ น่าจะสี่โมงครึ่ง
งำงำห้าโมง
นี่
ถึงนี้แล้ว
นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยว นี่ตัวเต่าที่เขาปิ้งกันเลยอ่ะ <laughs> โอเคครับ
แกมันลง เมื่อถือว่านี่เขาคือได้อย่างละเจ็ด อ่าฮะ มันห้อนเนาะ ห้อนเตี้ย ตายแล้ว
มาดิ
ที่ไหน นี่ตรงนี้เนี่ย
มาล่ำ
แอปผม
ไปเยอะๆไปเยอะ
เอาละครับตอนนี้ครับทุกคนครับ อือหือมาแล้วครับสิ่งที่เรารอ โอ้รุ่นกันครับป๋ายัง
อันนี้ไง ก็ว่า
มาแล้วครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ตัวใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ตัวใหญ่เฮ้ยจานป่ะ นี่ครับ เออเออ
บปามแล้วครับบปามแล้ววัน
นี่กะ
ตามแล้ว
นี้
บ่ปามแล้ว มาแล้วครับ ว้าจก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 เทียน
นวลจันทร์ครับนวลจันทร์
ไอ้ปลาปลาปลายังก็
น้องจาน
ปลา
นี่ยังใส่น้อยอยู่
โอ้โอ้ตัวนี่ยังน้อยอยู่กะ
น้อยอยู่น้อย
น้อยกะกูเตือใหญ่เลยนี่
ปลาอันนี้ใหญ่แล้วนะนี่
สองลูกปลาย น้อยอยู่
โอ้นี่
ไม่ปามแล้ววันนี้
ไม่ป่ามแล้วไม่ป่าม
เท่ว่าใหญ่แล้วนะ
อัน อันริมริมตะกี้ก็ปีการ
ฮะใครว่านะเลี้ยมไปเลี้ยมไปปิดกันปิดกัน
เล่มไปเป็นกันเป็นกัน
มีสดกันปูนเห็นเนาะ อ่านี่ครับทุกคนครับ ได้แล้วครับ
โอ้ ถูกทีมันถึงแน่นอนแน่นอนตก
โอ้ โอ้ อันนี้ติด นี่ รอดครับวันนี้ทุกคน โอเคครับผม หมานหมานหนึ่งแต้ม
หมาน